ดราม่าระดับโลกกลุ่มเฟมินิสต์เรียกร้องให้แบน anime เอจจิอย่างถาวร ร้อนฉ่ากันเลยทีเดียวในวงการ anime เมื่อกลุ่มเฟมินิสต์นานาชาติร่วมพลังกันตั้งแคมเปญ No More Fan Service เรียกร้องให้แบน anime สายเอจจิจากแพลตฟอร์มชื่อดังอย่าง Netflix และ Crunchyroll โดยพวกเขาอ้างว่า anime ชื่อดังอย่าง Prison School High School ดี เอ็กซ์ ดี และ To Love Ru เป็น anime ที่ไม่มีคุณค่าทางศิลปะหรือเนื้อเรื่องใดๆเลย นอกจากใช้เรือนร่างของผู้หญิงเพื่อสนองความต้องการของผู้ชาย นอกจากนี้ตัวแทนกลุ่มยังให้สัมภาษณ์กับ บี บี ซี ว่าลองคิดดูสิ anime พวกนี้เข้าถึงง่ายแม้แต่ลูกเด็กเล็กแดง เพราะถูกมองว่าเป็นแค่การ์ตูน ถ้ามันเป็นซีรีส์คนแสดงพวกเราจะปล่อยผ่านแบบนี้ไหมล่ะ และเรียกร้องให้ปลดเนื้อหาเหล่านี้ออกจากแพลตฟอร์ม แต่ทันทีที่ข่าวนี้ระเบิดออกมา แฟน anime ก็โต้กลับสนั่นโซเชียลบน Reddit และ X หลายคนบอกว่าถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องดู อย่ามาควบคุมสิ่งที่คนอื่นเขาชอบ พร้อมย้ำว่าเอจจิคือส่วนหนึ่งของวัฒนธรรม anime เป็นการแสดงออกเชิงศิลปะที่เกินจริงไม่ใช่หนังโป๊อีกทั้งแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งเองก็มีระบบเรตติ้งเพื่อควบคุมเนื้อหาให้ผู้ใช้ได้เลือกได้ทำให้ตอนนี้บริษัทลิขสิทธิ์ใหญ่ๆกำลังหารือกันแบบเงียบๆเพราะต้องเลือกว่าจะฟังเสียงสังคม หรือจะรักษาแฟนตัวยงเอาไว้ทำให้เกิดคำถามว่าอนาคตของ anime เอจจิจะเป็นอย่างไร ระหว่างแรงกดดันทางสังคมกับเสรีภาพในการสร้างสรรค์ผลงาน